สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาตำนานทวดปากช่อง นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง คลิปนี้เป็น ตอนที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ ตามหลักความเชื่อ ทางจิตวิญญาณของผู้คนในอดีตผู้เฒ่าผู้แก่นะครับตามตำนานทวดปากช่องนะครับซึ่งมีมานานแล้วนะครับเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ ตามความเชื่อความศรัทธาของตำนานทวดปากช่องนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของ หมู่ที่หกตำบลเขาพระบาทอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นสันตะเข็บ เป็นสันเขานะครับรอยเขตแดนรอยต่อเขตแดนระหว่างอำเภอเชียรใหญ่กับอำเภอหัวไทรของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอเชียรใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่หมู่ที่หกนะครับ หมู่ที่หกตำบลเขาพระบาทคาบเกี่ยว กับหมู่ที่หนึ่งตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรนะครับซึ่งจะเป็นแนวสันเขาเป็นเทือกเขาที่เป็นอาณาเขตฝางกั้น เชื่อกันว่าทวดปากช่องแห่งนี้นะครับ เชื่อกันว่าเขาพระบาท เป็นมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็ บริเวณเทือกเขาพระบาทแห่งนี้นะครับซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของชุมชน โบราณมีมาตั้งแต่ยุคสมัยศรีวิชัยนะครับก็เมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อครั้งเขาพระบาทแห่งนี้นะครับเป็นเกาะ อยู่ในทะเลอ่าวไทยนะครับเป็นเกาะอยู่ในทะเลอ่าวไทยจนมาถึงปัจจุบันนะครับยังปรากฏหลักฐานบ่งบอกถึงร่องรอยนะครับวัฒนธรรมร่องรอยหลักฐานความเป็นมาอย่างเช่นก็มีสุสานหอยหินปูนปะการังนะครับและก็ยังมีแนวสันทราย รอบๆเชิงเขาพระบาทแห่งนี้นะครับ เทือกเขาพระบาทแห่งนี้นะครับตะวันออกก็ยังมีโขดหินที่ถูกกัดกร่อนโดยน้ำทะเลนะครับแล้วก็รวม ทั้งหลักฐานเชิงประจักษ์ทางด้านโบราณคดีและก็โบราณสถานนะครับแล้วก็ตำนานที่กล่าวขานกันจนถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งอยู่ในระหว่างพุทธศตวรรษพุทธศตวรรษที่สิบสามถึงสิบแปดนะครับ อยู่ในยุคก็ตรงกับยุคศรีวิชัยเมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะครับนับว่าเป็นชุมชนโบราณมีมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มประวัติศาสตร์นะครับ ของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับในภูมิภาคแถบนี้นะครับซึ่งเป็นยุคที่เชื่อกันว่าเมืองนครศรีธรรมราชมีความเจริญรุ่งเรืองถึง สุดขีดนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับความเดิมตอนที่แล้วเชื่อกันว่า เทือกเขาพระบาทหรือเขาปากช่องแห่งนี้นะครับมีทวดปากช่อง ที่คอยปกปักรักษาลูกหลานนะครับชาวบ้านหรือคนที่ใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมานะครับในระหว่างเดินทางนะครับปกปักรักษาลูกหลานให้มีความเจริญก้าวหน้าและก็มีความปลอดภัย นะครับในการสัญจรไปมานะครับเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรถขับวิ่งไปวิ่งมาผ่านไปผ่านมาบน เทือกเขาพระบาทแห่งนี้หรือเทือกเทือกเขาปากช่องแห่งนี้นะครับรถก็จะบีบแตรนะครับรถจะบีบแตรเพื่อแสดงถึงความเคารพต่อชั่วทวดปากช่องแห่งนี้นะครับซึ่งจะวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอด ระยะทุกเวลานะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเมื่อมีการเคารพทวดปากช่องแห่งนี้แล้วก็จะมีความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบทอดต่อๆกันมาว่าในอดีตกาลนะครับสมัยที่เขาแห่งนี้ยังไม่ระเบิดทำเป็นเส้นทางยังเป็นช่องทางที่เล็กๆนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับเล่ากันว่านะครับมีงูบองหลา นะครับหรืองูจงอางภาษาปากใต้เขาเรียกว่าหูบองลาหูบองลาหูบองหลาหรืองูจงอางตัวใหญ่มากมีหงอนด้วยนะครับแล้วก็นอน ฝางเส้นทางถนนนะครับเมื่อรถสิบล้อวิ่งผ่านมานะครับก็เหยียบทับงูบองหลาหรืองูจงอางที่มีหงอนตัวนี้เชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาแห่งนี้นะครับตาย นะครับเมื่องูบองหลาตายแล้วนะครับรถสิบล้อคันนั้นก็ขับไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าไปได้ไม่ไกลนะครับรถพลิกคว่ำนะครับคนขับตายนะครับรถเกิดอุบัติเหตุยับเยินเสียหายคนตายหมดทั้งคันนะครับเชื่อกันว่าทวดปากช่องนี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าใครไม่เคารพศรัทธาไม่นับถือแล้วก็จะมีอันเป็นไปตามหลักความเชื่อของคนสมัยโบราณนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต่อมานะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับคนสมัยยุคแรกๆเล่าให้ฟังว่านะครับมีนะครับมีผู้แก่ นะครับ เล่าต่อๆกันมาเชื่อกันว่าก็มีชายชราผู้สูงอายุคนหนึ่งนะครับได้อพยพมาจาก บ้านหนองเตยซึ่งอยู่หมู่ที่หก ตำบลทรายขาวอำเภอวัดไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าผู้อาวุโสผู้นี้นะครับในขณะที่ อพยพมาอยู่ที่ บริเวณ เทือกเขาพระบาทแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ เป็นผู้ที่ มีความศรัทธามีความเลื่อมใสนะครับผู้แก่ผู้นี้มีความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์ก็ชอบนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับที่ กระท่อมหลังเล็กๆนะครับที่ปลูกไว้นะครับ ก็จะมาปฏิบัติธรรม แล้วก็ นั่งสมาธิ ทุกวันนะครับคุณผู้ชมครับ ลูกๆก็นำอาหาร นำปิ่นโตมาส่งให้กับคุณพ่อนะครับจากนั้นหลังจากชายชราผู้นี้นะครับเมื่อแยกตัวมาอยู่โดดเดี่ยวมาอยู่ที่ศาลากระท่อมเล็กๆเพื่อปฏิบัติธรรมนะครับถือศีลเจริญภาวนาแล้วก็มีความเชื่อทางด้าน ไสยศาสตร์นะครับจนมีตบะที่แก่กล้านะครับแล้วก็ชายชราผู้นี้ก็บอกลูกบอกว่าลูกไม่ต้องนำอาหารไม่ต้องนำปิ่นโตมาส่งพ่อแล้วไม่ต้องนำอาหารไม่ต้องนำปิ่นโตมาส่งพ่อแล้วในวันต่อๆไปนะครับลูกก็ไม่เชื่อคิดว่าพ่อแก่แล้วคงพูดจาเลอะเลือนเพ้อเจ้อนะครับหลงหลงลืมลืมลูกก็นำอาหารมาให้คุณพ่อที่บำเพ็ญเพียรภาวนา นะครับอยู่ทุกวัน จนมีอยู่วันหนึ่งนะครับรุ่งเช้าขึ้นมานะครับลูกก็นำอาหารมาให้ ตามปกตินะครับนำอาหารหวานข้าวใส่ปิ่นโตมาให้คุณพ่อตามปกตินะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับลูกก็สังเกตเห็นนะครับ เล็บมือของพ่อนะครับ เล็บมือ และก็มีขนยาวที่งอกออกมา จาก แข้งจากขาแล้วก็มีเล็บค่อยๆงอกออกมาจากมือจากเท้านะครับแล้วก็ก็ร่างกาย ค่อยๆกลายเป็นเสือนะครับมีอิทธิฤทธิ์หน้าตาดูดันน่ากลัวมากทีเดียวนะครับในขณะที่ร่างกำลังเปลี่ยนเป็นคล้ายๆเสือสมิงบ้านเรานะครับคุณผู้ชมครับพ่อบอกว่าลูก หนีไปให้พ้นหนีไปให้ไกลหนีไปให้เร็วที่สุดเพราะว่าในขณะนั้นพ่อกำลังจะกลายเป็นเสือสมิง แล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกายวิญญาณได้ก็พอมีความรู้สึกตัวบ้างนะครับ ก็เลยบอกลูกบอกว่าลูกหนีไปให้ไกลหนีไปให้พ้นก่อนที่พ่อจะควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้นะครับพูดแล้วขนลุกแล้วก็ลูกก็ตกใจก็วิ่งไป หลบซ่อนที่โขดหินนะครับที่พ่อนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาตบะอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วพ่อก็ควบคุมกายตัวเองไม่ได้นะครับร่างกายก็ค่อยๆกลายเป็นเสือนะครับมือ ก็เป็นกรงเล็บเล็บเท้าเล็บตีนและก็มีขนที่งอกมาเมื่อพ่อควบคุมกายวิญญาณไม่ได้แล้วนะครับพ่อก็ค่อยๆกลายเป็นเสือสมิงแล้วก็วิ่งเข้าป่าหายไปนะครับสร้างความประหลาดสร้างความตกใจให้กับลูกในการเจอเหตุการณ์ของคุณพ่อในครั้งนั้นเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับจึงเป็นตำนานทวดปากช่องนะครับที่คอยปกปักรักษา พี่น้องนะครับที่เดินทางผ่านไปผ่านมาผ่านเขาปากช่องแห่งนี้นะครับหรือเทือกเขาพระบาทแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นตำนานที่เล่าขานที่สืบเนื่องต่อกันมานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นความเชื่อ ของชาวบ้านในละแวกนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ที่จะมอบให้กับวิเชียรบ้านทุ่งนะครับขอบคุณมากทีเดียวการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปด หนึ่ง ห้านะครับก็ขอฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมครับเชื่อกันว่าทวดปากช่องแห่งนี้นะครับเป็นทวดที่ศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาลูกหลานที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับให้ปลอดภัยจากการเดินทางทุกครั้งแล้วก็มีผู้คนบ่นได้ไหว้รับ บางคนก็บ่นให้ลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้บางคนก็บ่นในเรื่องหน้าที่การงานบางคนก็บ่นขอโชคขอลาภแล้วก็ถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วก็มาสร้างห้องน้ำ สร้าง ศาลาศาลาทวดแห่งนี้นะครับขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะ แก้บ่นนะครับในการที่บ่นไว้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็เชื่อกันว่าบ่นได้ไหว้รับทวดปกปักรักษาและก็ให้โชคให้ลาภแล้วก็เมื่อมีผู้ที่ถูก มีโชคมีลาภก็ได้มาสร้างศาลาทวดแห่งนี้ขึ้นมาครับสวัสดีครับคุณกนกศรีสุขแก้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
มาทำความสะอาดดูแล
แล่งแล่งตายก็ได้แล่งตายกัน
มาทำความสะอาดดูแลซ่านค่ะ
ครับมาทำนานยังอะครับ
อ๋อสองปีได้แล้วค่ะ
สองปีมาดูแลทำความสะอาดบริเวณอ่าอ่าศาลาทวด
ค่ะ ศาลาและก็รอบรอบบริเวณข้างๆค่ะ
อ๋อกับปันเพื่อทำกับหรือจึงได้มาดูแลปกปักรักษาทำความสะอาดที่นี่
เรกเริ่มก็คือตรวจปากชงไปให้ฟันค่ะ
ทวดปากช่องเข้าฟันเลยนะฟันว่าเพื่อครับ
ค่ะ อ๋อฟันให้ฟันเห็นแต่ซ่านอย่างเดียวค่ะฟันเห็นจะโผซ่านถูกทุกวัน
อ๋อ ฟันเห็นเจ้าพ่อศาลทุกวันร่วมปีเลยครับ
รวมปีค่ะรวมปีค่ะค่ะถึงกาทีนี้ก็คือได้ขึ้นมาทำความมาดูแล
ครับ
เรกๆก็คือมาขอพร
ครับ
ค่ะบอกเราขอพรได้ประสบความสำเร็จเราก็คือ ตั้งปฏิญาณว่าคือจะมาทำความสะอาดให้ตรวจทุกวัน
โอ้สุดยอดมาก
ส่วนเงินก็คือได้มาจากผู้มีจิตศรัทธาที่ว่าเขายื่นให้กับมือ
ครับ ครับ
หรือไม่ผู้ที่ได้โชคลาภแล้วก็ให้เป็นน้ำใจเรา
ครับ
ค่ะได้เงินตรงนั้น
อืม โอ้แล้ว
ค่ะกับเงินบริจาคค่ะ
ประมาณสองปีแล้วหลังจากฝันก็มาทำทุกวัน
ค่ะ
ไม่เคยเว้นเลย
ไม่เคยเว้นค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆเลยนะ
โดยที่ว่ามีคุณครูอุษาและก็ลุงเปีย
ครับ
จะมารวมด้วย
อ๋อแล้วหลังจากที่ที่ทวดเข้าฝันแล้วมาทำความสะอาดทุกครั้งและหลังจากนั้นฝันต่ออีกไหมทวดเข้าฝันอีกไหม
ฟันเรื่อยๆค่ะถ้าจะมีเหตุการณ์อะไรทวดก็จะให้ฟัน
ฝัน อืม
เหมือนกันก่อเสาลูกทัดพันเนี้ย
ครับ
แกก็ไปให้ฟันก่อนว่าให้ตังตรงนี้
ครับ
ค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆ
ทุกๆครั้งก็จะทำอะไรก็คือตั้งจิตอธิษฐานจากทวดแล้วก็
ครับ
ทวดแกจะไปนิมิตในฟันเองค่ะ
อืมนิมิตจากคำฝันนะครับสุดยอดมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่ขออนุญาตถ่ายครับเคารพทุกท่านนะครับเมื่อสักครู่นะครับด้วยความอนุเคราะห์ด้วยการขออนุญาตคุณกนกศรีสุขแก้วนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ชมที่
หลังจากที่ทวดปากช่องเข้าฝันเมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับฝันว่าให้มาทำความสะอาดมาดูแลมารักษาความสมะความสะอาดที่สำนักศาลาทวดแห่งนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นแล้วก็มีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็ทวดก็เข้าฝันมาเรื่อยๆนะครับก็เลยเกิดเป็นความเชื่อความศรัทธาขึ้นมาของคุณกนกศรีนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคุณกนกศรีจะมาทุกวันแล้วก็เอาธูปเทียนดอกไม้มาเคารพสักการะบูชาด้วยนะครับด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เชื่อว่าเมื่อทำดีแล้วเราคงจะได้ดีแน่นอนครับ ใน ศาลาทวดแห่งนี้นะครับ ก็จะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆดังภาพที่ท่านผู้ชมได้ชมในขณะนี้นะครับก็จะมีรอยริ้วรอยที่บนโขดหินบนแท่งหินก้อนหินแห่งนี้นะครับจะมีรอย เท้าเสืออยู่นะครับจะมีรอยเท้าเสือซึ่งนำมาเก็บไว้ที่ศาลาทวดแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับเชื่อว่าเป็นรอยตีนเท้าเสือนะครับที่ ชายชราผู้ที่ตบะแก่กล้าบำเพ็ญเพียรภาวนาจนตบะแก่กล้าแล้วก็ร่างกายควบคุมไม่ได้แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นเสือนะครับกลายเสือสมิงประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับด้วยความเชื่อในตำนานในอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ศาลาทวดแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อ วันที่แปดพฤษภาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นตำนานที่เล่าขานสืบทอดกันมาแล้วก็เป็นความเชื่อความศรัทธาทางจิตวิญญาณของผู้คนที่ผ่านพ้นผ่านไปผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวคุณผู้ชมครับ เทือกเขาพระบาทแห่งนี้หรือเทือกเขาปากช่องแห่งนี้นะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นทางเล็กๆนะครับ เป็นทางเล็กๆที่เป็นถนนลูกรังยังไม่ได้ พัฒนายังไม่ได้ เจาะวางระเบิดเพื่อขยายเส้นทางนะครับเป็นทางเล็กๆเชื่อกันว่าจะมีเสือ นะครับมีเสืออยู่แล้วก็มีสัตว์ป่าเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางกระจงหมูป่าและก็สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในเทือกเขาพระบาทแห่งนี้หลากหลายนานาชนิดหลังจากที่ความเจริญนะครับได้มีการตัดไม้ทำลายป่าและก็บุกรุกป่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆสัตว์ป่าเหล่านี้ก็ค่อยหายไปนะครับด้วยน้ำมือของมนุษย์ที่ทำให้สัตว์ป่าสูญไปเรื่อยๆนะครับในที่สุดตอนนี้ ก็ไม่มีสัตว์ป่าเหล่านั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ผมมานั่งอยู่ที่จุดชมวิวก็มีผู้สันทัดกรณี ให้ฉายาว่า นะครับเทือกเขาพระบาทอย่างนี้เหมือนกับเทือกเขาร็อกกี้นะครับ ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับก็จะมองวิวทิวทัศน์สารอาจารย์เรวดีนะครับ
อาจารย์ประที่สวยงาม
ถ้ามีโอกาสเชิญมาเที่ยวได้นะครับ